มีอะไรอยากจะบอกถึงวงกลมบ้างครับ
ก็อยากบอกว่ารักวงนี้ค่ะค่ะ
ครับ
และจะจะอยู่กับวงนี้นานๆค่ะ ก็ รักวงกลมมากค่ะ
เลยครับ
ก็รักวงกลมมากๆค่ะ
ครับเอาจุดนี้มั้งครับจุดนี้ครับมีอะไรบอกวงกลมบ้างครับเอาเร็ว เอาจริงๆครับเอาจริงๆเดี๋ยวลงให้ครับเอาเลยครับ
ผมรักพี่บอลครับ
อ่าเอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับเอาเลยครับ
รักพี่บอลค่ะ
มีอะไรจะบอกไหมครับมีไหมไม่มีนะ
บอกแหละยุ้ยรักพี่บอลนะคะ ดีใจมากอะแบบเนี่ยแบบแล้วแบบพี่บอลมาน่ารักแบบนี้เราเพิ่งเจอครั้งแรกแล้วเมื่อกี้ได้จับมือด้วย แบบแล้วแล้วเพลงเพลงรักมากอะ แล้วก็สนุกมากอะ
เอาครับจะพูดอะไรบ้างครับถึงพี่บอลครับฝากอะไรถึงวงกลมบ้างครับ
มาบ่อยๆนะ
ครับครับ
จริงๆ
ฝากอะไรถึงวงกลมครับฝากอะไรถึงวงกลมบ้างครับ ฝากอะไรถึงวงกลมบ้างครับ
รักพี่บอลนะคะพี่บอล
ครับ ค่อยเจอกันนะครับเดี๋ยวลงให้แต่เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงครับค่อยไปดูครับโอเคครับ